น้องครับตอนนี้จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้เป็น ห้องสมุดนะครับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ และวันนี้เป็นโอกาสดีมากครับ ผมจะชวนน้องๆ ไปมองเทรนด์ในอนาคตกันว่า ในอนาคตเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร บวกกับเทรนด์นั้นจะส่งผลต่องานอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างผม ผมมักจะเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์โก้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์เชิญครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ผมอาจารย์วีรพลสวรรค์พิทักษ์ครับ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แล้วก็เป็นผู้ช่วยคณบดีคณะบริหารธุรกิจครับ
วันนี้จะชวนอาจารย์โก้คุยเรื่องของเทรนด์
อือฮึ
จริงๆผมเองก็มีโอกาสวิเคราะห์เทรนด์ต่างๆ เพื่อจะบอกน้องว่าเทรนด์นี้มันเกิดขึ้นแล้วงานนี้มันจะมาอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์มองยังไงบ้างเรื่องของเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่ ครับ ครับเรื่องที่อาจารย์เก่งพูดนี่ถูกต้องเลยนะครับการเลือกเรียนสมัยนี้มันต้องเลือกตามเทรนด์อะ
ครับ ครับ
มองไปไกลๆหน่อยมันไม่ใช่มองว่าเฮ้ยเดือนหน้าจะสอบเดือนหน้าจะเลือกคณะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องมองไปไกลๆว่าอาชีพในอนาคตเป็นยังไง
ครับ
สังคมมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับจริงๆเนี่ยทางธุรกิจบัณฑิตเนี่ยถ้าเรามองจริงเนี่ยเรามองไปสี่เทรนด์ใหญ่ๆนะครับเทรนด์แรกเลยเนี่ยเป็นเทรนด์ในเรื่องของคนแก่จะมากขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ ครับอาจารย์ อืมครับ
เขาเรียกประเทศไทยเป็น aging society
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเรียนที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้เนี่ยสาขาที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคนแก่คนสูงอายุนะครับเรียกคนสูงอายุแล้วกันนะครับ
อื มครับ ครับครับ
การดูแลคนสูงอายุเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ
นะครับสาขาทางด้านวิทยาศาสตร์
ครับ
คือถ้าเอาภาพรวมจริงๆเนี่ยทางแพทย์พยาบาลในพวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับทันตะเพราะคนสูงอายุก็ต้องดูแลฟันอะไรใช่ไหมครับพวกนี้ดีนะครับหรือวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างเช่นของธุรกิจบัณฑิตเราก็จะมีวิทยาศาสตร์บูรณาการสุขภาพความงาม
ครับอาจารย์ ครับ ครับอาจารย์ ครับ อืมครับ
เรียนตั้งแต่การทำครีมบำรุงการดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ผมไปดูมาแล้วอาจารย์
เหรอฮะอ๋อ
อ่าไปแวบดูของสาขาอาจารย์มาด้วยสาขานี้ก็น่าสนใจนะอาจารย์
ครับ ใช่
คือว่า อ่าคนที่ชอบเขาเรียกว่าชอบวิทยาศาสตร์แต่ก็ไม่ได้เก่งแบบ
ครับ อืมอืมอืม
สุดๆมากๆนะครับเพราะเห็นเขารับสายศิลป์ด้วย
ใช่
ฉะนั้นคนที่มีโอกาสชื่นชอบวิทยาศาสตร์บวกความงามแต่วิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้เพียวมากๆบวกธุรกิจไปด้วย
ใช่ ครับ แล้วจริงๆเนี่ยสาขานี้ต่อยอดได้กับปริญญาโทของที่ธุรกิจบัณฑิตนะครับเพราะเรามีสาขา
ครับ อืม
ชะลอวัยก็ดูแลหมดเลยครับเราจะไปเปิดคลินิกเสริมความงามคลินิกสุขภาพฟิตเนสหรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งรองรับตลาดหรือรองรับเทรนด์ที่ผมบอก
แสดงว่าเทรนด์แรกที่มหาวิทยาลัยมองแล้วก็พัฒนาหลักสูตรเสริมก็คือเรื่องของผู้สูงวัยยุคใหม่ฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ครับ
เราเรียนไปตรงกับหรือพัฒนาองค์ความรู้ไปตรงกับกลุ่มนี้โอกาสงานในอนาคตก็จะเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมอาจารย์
แน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักศึกษาที่เรียนสาขาเนี่ยปริญญาตรีเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากเลย โรงพยาบาลต่างๆต้องการคนเข้าไป
ครับ
นะครับ สถาบันเสริมความงามหรือว่าพูดง่ายๆพวกแพทย์ผิวหนังต่างๆเนี่ยก็ต้องการคนพวกนี้เข้าไปครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตบัณฑิตเข้าสู่ตลาดแรงงานในนี้เนี่ยหางานทำง่าย
ประเด็นแรกไปแล้วอาจารย์ประเด็นเรื่องของผู้สูงวัยยุคใหม่ประเด็นที่สองนะอาจารย์
อือฮึ ประเด็นที่สองนี่ผมว่าพูดกันทั้งประเทศนะพูดกันทั้งสิบประเทศด้วยคือประเด็นของอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นการมองอาเซียนของผมเนี่ยผมมองในเรื่องของอาชีพต่างๆในอาเซียนรวมถึง
ครับ ครับ ครับ
economy ก็คือเรื่องของการทำธุรกิจในอาเซียนด้วย
ครับอาจารย์
สาขาที่มาอาเซียนเนี่ยแน่นอนครับพอเป็นสิบประเทศหนึ่งคือเรื่องพวกศิลปศาสตร์
ครับ
น้องๆที่เลือกเรียนศิลปศาสตร์ผมว่าดี ด้านภาษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาที่สามเนี่ยอาจจะเป็นภาษาจีนถ้าเป็นเนี่ยจะได้เปรียบมากเลย
ครับ
นอกจากศิลปศาสตร์แล้วผมมองอีกอันคือเรื่องของโลจิสติกนะครับ
ครับอาจารย์
โลจิสติกเป็นสาขาที่สำคัญมาก เพราะว่าพอเป็นสิบประเทศแล้วเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด
ครับ
การขนส่งการติดต่อกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งสินค้า แล้วก็มองไปถึงเรื่องของการขนส่งคนด้วยระบบราง
ครับ
ระบบรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าจะมีบทบาทมากในเรื่องของอาเซียน
อาจารย์เราผ่านไปสองละ
ครับผม
ผู้สูงวัย
ครับ
อาเซียนที่สามอาจารย์
อันที่สามผมว่าอาจารย์เก่งต้องชอบแน่เลย เป็นเทรนด์ของดิจิตอลนะฮะ
โอ้อันนี้
คือเทรนด์ดิจิตอลเนี่ยเป็นเทรนด์ที่ผมมองว่ารอบตัวเราเป็นดิจิตอลหมด เดี๋ยวนี้เราตื่นมาด้วยโทรศัพท์มือถือนะ
ครับอาจารย์
เราไม่ได้ตื่นด้วยนาฬิกาปลุกนะ
ใช่ครับอาจารย์
เราตื่นด้วยใช้โทรศัพท์ปลุก เพราะในอนาคตเนี่ยรอบตัวเราจะเป็นพวกนี้หมดเลยครับ พวกอุปกรณ์ดิจิตอลทั้งหมด
ครับ
นะครับ เราก็มีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับคณะไอ
ครับอาจารย์
ทีซึ่งผมแนะนำวิชาหนึ่งน่าสนใจมากนะครับ
ครับ ครับ
ผลิตแอปพลิเคชันสำหรับ iWatch
แสดงว่าตัวของกระบวนการเรียน แม้ว่าในส่วนของอ่าด้านสาขาด้านไอทีหรือดิจิทัลเนี่ยจะอาจจะชื่อเดิมแต่ในเนื้อหาของเราเองเราปรับเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ครับ อืม ใช่ๆคือน้องๆที่เลือกเรียนเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับ คืออาจจะต้องลงไปดูนิดนึงถ้ามีเวลานะครับ นอกจากเลือกคณะแล้วเนี่ย
ครับอาจารย์
เจาะเข้าไปดูหน่อยมันมีวิชาอะไรใหม่ๆบ้าง ถามไปที่
อืม
ไลน์ ก็ได้อย่างธุรกิจบัณฑิตเนี่ยถามมาที่
ครับ
ไลน์ แอดมหาลัยได้เลยนะครับ
อ๋อมีมี ไลน์ แอดถามตรงเลยนะอาจารย์อือฮึ
เรามีไลน์ใช่ครับแอดเลย ดี พี ยู underscore progressive ครับ แล้วถามมาเลยคณะนี้มีวิชาอะไรใหม่
ครับ
ผมว่าอันนี้น่าสนใจที่ทำให้เรารู้สึกเลือกเรียนได้ถูกต้องนะ
ครับครับ
อย่างของคณะ ไอ ที เนี่ยนอกจากพัฒนา iWatch แล้วเนี่ยมี
ครับอาจารย์
ออกแบบสติ๊กเกอร์ ไลน์ อย่างเงี้ย
ครับแสดงว่าในส่วนของตัวของอ่ากระบวนการเรียนก็หยิบเอากระแสปัจจุบันเนี่ยให้น้องๆแล้วก็อนาคตที่จะก้าวข้ามไปด้วยว่าเฮ้ยเขาต้องเตรียมพร้อม
ใช่ ครับ คือดิจิตอลเนี่ยไม่ใช่แค่ ไอ ที อย่างเดียว ผมอยากให้น้องๆมองมองเผื่อนะครับ
ครับ
คือมองไปถึงอย่างเช่นศาสตร์ของนิเทศอย่างเงี้ย
ครับ
นิเทศมันก็ต้อง go digital เหมือนกัน
ครับ
นะครับ มหาลัยก็ต้องมีอุปกรณ์ต่างๆที่มันเป็นดิจิตอลอ่ะ การตัดต่อต่างๆ การถ่ายที่มันใช้ดิจิตอลไม่ใช้ฟิล์มแล้วอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์จริงๆมันทุกสาขาเลยนะ
ใช่ทุกสาขาเลย
แล้วมหาลัยอาจารย์เตรียมอะไรให้รองรับกับน้องๆมาฮะ
ในมหาลัยเนี่ยเราเตรียม สอง อย่างใหญ่ๆนะครับหนึ่งคือเราใช้
ครับ
Google for Education เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งมหาวิทยาลัยนะครับทุกฟังก์ชันของ
อืมครับ
Google เนี่ยเราใช้ได้หมด อันที่สองที่เราเตรียม support ก็คือว่า Wi-Fi เราเร็วมาก จะโหลดจะดูคลิป จะส่งการบ้าน จะทำรายงานก็ทำได้แบบเต็ม speed ผมว่าตอนนี้ทุกมหาลัยต้อง
อืมครับ
support เรื่องนี้นะครับ
ครับ
เราก็เตรียมความพร้อมไว้สำหรับการเป็นดิจิทัลครับ
อาจารย์ในส่วนที่มองมุมเช่นในเรื่องของ Google เองเนี่ย มหาลัยเลือกใช้ตัวของแพลตฟอร์มระดับโลกแบบนี้เนี่ย มีเหตุผลยังไงไหมครับอาจารย์ที่เราต้องต้องใช้ในระดับแบบใช้ Google เราไปใช้ของเขามันจะดีเสียยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ประเด็นแรกเลยเราต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากนะครับ Product ของเขาดี
ครับ อือฮึ
นะครับสินตัวตัวการให้บริการเขาดีมาก
ครับ
ประเด็นอีกอันนึงเรามองไปในอนาคตนะครับว่า Google มันใช้ไปโอ้โหมันใช้ไปอีกเป็น สิบยี่สิบปีอะ
ครับครับ
ถ้าเกิดว่านักศึกษาเราคุ้นเคย พอจบออกไปไปทำงานแล้วเนี่ยเขาก็สามารถใช้ระบบนี้ได้ในที่ทำงาน
อ๋อ อ่ะ ไป
เทรนด์สุดท้ายเนี่ยเทรนด์สุดท้ายผมว่าต้องไม่เหมือนใคร
เทรนด์สุดท้ายอาอาจารย์ครับ
คือผมมองงี้นะครับ ผมมองในเรื่องของ new business การทำธุรกิจมันต้องเป็นรูปแบบใหม่อะมันไม่ใช่ธุรกิจแบบเดิมๆ ที่แบบคิดอะไรแล้วก็ขายเลยมันต้องใส่ไอเดียเข้าไปเยอะมากอาจารย์
ครับ อื
มันต้องใส่อะไรที่ทำให้เป็น
ม
new business
ครับ
เช่นสมมติเราขายกล้วยทอดเงี้ยมันก็ไม่ใช่กล้วยทอดธรรมดาแล้ว
ครับ
มันต้องใส่รสชาติต่างๆเข้าไป เราขายขนมปังไม่ใช่ขนมปังปิ้งธรรมดา
อืม
มันต้องมีแต่งหน้าด้วยสูตรนู้นสูตรนี้เข้าไป ทางธุรกิจบัณฑิต อันนี้เป็นจุดเด่นมากๆของธุรกิจบัณฑิตนะครับ คือเราใส่ความรู้ธุรกิจลงไปในนักศึกษาทุกคณะ
ครับ
ถ้ามีคนถามผมว่าธุรกิจบัณฑิตดียังไงเนี่ยผมจะบอกประเด็นนี้เลย เด็กไม่ว่าจะเป็นนิเทศหรือเป็นศิลปกรรมหรือเป็น ไอ ที หรือเป็นวิศวะเองก็ตามทุกคนต้องมีไอเดียธุรกิจ
ครับ ครับ
นะคุณต้องมีโปรเจกต์ติดตัวกลับไป มีแผนธุรกิจหนึ่งเล่มตอนที่คุณรับปริญญา
อ๋ออาจารย์ใส่ไปในส่วนของทุกคณะเลย
ใช่ครับเป็นภาคบังคับเลยนะครับทุกคณะต้องเรียนวิชาบริหารธุรกิจอย่างน้อยสองวิชานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนักศึกษาจะมาเลือกเรียนเองก็ได้แต่เราบังคับสองวิชา
ครับ ครับ หมายความว่าตัวของสาขาเด็กนักเรียนต่างๆ นักศึกษาต่างๆที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยทางมหาลัยเปิดโอกาสให้มีโอกาสได้ชิมลางแล้วกันนะฮะทั้งชิมลางแล้วก็ลองของจริงในเรื่องของการทำทำทำธุรกิจอืม
ครับ ใช่ใช่ แล้วมันเป็นความชำนาญของเราตลอด สี่สิบแปด ปีของเรานะครับ คือเราทำมาตั้งแต่ปีแรกที่ก่อตั้งมหาลัยอะเพราะว่าคณะบริหารธุรกิจเป็นคณะแรก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้บริหารแบบเพียวๆ เต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมเชื่อว่าเราแข็งแกร่งมาก
ครับ ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกเรียนคณะอื่น ก็ยังได้มีไอเดียด้านธุรกิจเข้าไปอีก
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า สี่ เทรนด์นี้เป็น สี่ เทรนด์ที่อยากให้มองไปไกลๆครับว่าเฮ้ยเทรนด์วันนี้มันมา
ครับ อ่ะผู้สูงวัยนะอาจารย์อ่ะผู้สูงวัยมาแล้วอาเซียนนี่มาแน่ๆอันนี้เห็นชัดๆแล้วแต่ต้องเจาะลึกนิดนึงว่าข้อมูลจริงๆเป็นอะไรยังไง
ผู้สูงวัยใช่ครับ อาเซียนมาแน่ ใช่ครับ ใช่ ครับ
อันที่สาม
เทรนด์ดิจิตอล
ดิจิตอลนี่โอ้โหนี่ต้องอยู่รอบตัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สามก็คือ
อันสุดท้าย สี่ new business
อ่าก็คือว่าทำธุรกิจเปลี่ยนไปละไม่ใช่มุมเดิมละพลิกมุมใหม่
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์อีกนิดนึง คือผมได้ไม่ได้มารีวิวมหาลัยอาจารย์อยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
อืม
ก็เดิน
อืม
ไปทั่วเลยนะฮะเอ้ยมันมันเขียวดีนะ อันนี้ยังไงอาจารย์
คืออันนี้ต้องชื่นชมเขานะครับทางฝ่ายอาคารสถานที่เนี่ยเราได้รางวัลแมกไม้มิ่งเมืองนะครับรางวัลหน้าบ้านหน้ามองครับได้รับพระราชทานจากพระราชินีนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่ในสวนที่สวยที่สุดนะครับเราก็ดูแลต้นไม้ของเราเพราะเราเชื่อว่าคนจะเรียนหนังสือได้ดีเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามามหาลัยเนี่ยระหว่างวันเราปิดเลยนะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยเราปิดเลยรถผ่านไม่ได้เด็กก็จะเดินภายในมหาวิทยาลัยได้นะครับแล้วก็อากาศสวยงามใครที่ไม่เคยมาธุรกิจบัณฑิตเข้ามาจะรู้สึกว่าโอ้มันเขียวขนาดต้นไม้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเทรนด์ของมหาลัย
ครับ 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 ครับ
นะครับในปีนี้เนี่ยเราจะ go green ด้วยนะครับเราจะเป็น
อืมครับอาจารย์
Green University เพราะฉะนั้นพอปีนี้ go green เนี่ยเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปอีก เรากำลังคำนวณเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีการปล่อยคาร์บอนออกสู่บรรยากาศขนาดไหนเราจะลดการปล่อยคาร์บอนได้ยังไงบ้าง
ครับอาจารย์
เราจะลดปริมาณขยะยังไงได้บ้าง จัดการขยะยังไงได้บ้างนะครับ เพื่อให้มันเขียวขึ้นไปอีก เรียกว่าเข้ามาต้องสดชื่นอ่ะ ต้องอารมณ์ดีแล้วค่อยเรียน
โอเคครับอาจารย์ตอนนี้น้องๆและท่านผู้ปกครองดูอยู่อาจารย์ สุดท้ายละทิ้งท้ายละกำลังจะเลือกคณะมหาวิทยาลัยนะเลือกคณะเลือกอนาคตอยากให้อาจารย์ฝากถึงท่านผู้ปกครองและน้องๆหน่อยครับอาจารย์
ผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะฝากอะไรเลยเนี่ยฝากให้กำลังใจนะครับ ผมเคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาก่อนนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกน้องๆ คือว่าเลือกที่ตัวเองชอบ
ครับ
นะครับ คืออย่าไปตามกระแส แต่ให้มองเทรนด์ในอนาคตว่าเราอยากจะทำอาชีพอะไรในอนาคต
ครับจริงๆทุกสายอาอาชีพหรือสาขามีความเจ๋งอยู่ข้างในใช่ไหมอาจารย์
อืม ใช่ใช่คุณรู้จริงหรือเปล่าคุณมีเคล็ดลับหรือเปล่า
ครับ
และที่สำคัญคุณเก่งกว่าคนอื่นหรือเปล่า อืม อันนี้สำคัญ
อืม โอ้ครับขอบคุณมากอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากที่ให้เกียรติแล้วก็มีโอกาสได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกในครั้งต่อๆไปนะครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ครับอาจารย์
ได้เลยครับยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์นะครับที่วันนี้ให้โอกาสทีมงานมารีวิว น้องๆสามารถติดตามการรีวิวสาขาอื่นๆได้ทางเว็บไซต์ AdmissionPremium dot com มีความสุขกับการเรียนรู้สวัสดีครับ